สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้แสงจันทร์ชาแนลสมจิตศรีสงครามก็ได้เวียนมาบรรจบพบกันอีกแล้วนะครับ
รายการสุภาษิตสอนใจโดยอาจารย์สมจิตรศรีสงคราม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ในรายการ
เพื่อเป็นบรรณาการของขวัญปีใหม่นะครับ
สุภาษิตสอนใจ
ให้เห็นได้พบแต่สิ่งดีๆนะครับขอบคุณครับ
ซึ่งสุภาษิตสอนใจในวันนี้ อาจารย์ก็มี รายการที่จะนำมาเสนอคือ ธรรมะนะครับ ธรรมะซึ่งอาจารย์เคยมาจากวัดก็นำมาฝากมิตร ทุกท่านนะครับ คำแรกก็คือธรรมะ ที่มีธรรมมีอุปการะมาก ก็คือธรรมะมีอยู่สองข้อนะครับในทางศาสนา ก็คือหนึ่งสติคือความระลึกได้ สองสัมปชัญญะคือความรู้ตัว ส่วนสติระลึกได้ก่อนที่เราจะทำอะไรให้เราใช้สติใคร่ครวญดีก่อน ส่วนสัมปชัญญะให้รู้ตัวในขณะที่ทำ เอาเท่านี้ก่อนนะ วันหน้ามาอธิบาย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติด